บาิษัทผู้สมมเบื่เกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อของประเทศลราในปัจจุบันนี้ก็ยังว่าเห็นได้ว่ามีการเพิ่มขึ้นเงินกีบกับมีการอ่อนค่าลงสนั่นเฮาเบื่องขามเรื่องนี้ไปบ่ได้เพราะว่ะมันส่งผลกระทบต่อการดำรงีวิตของพ,อพ่อแม่พระสาชนหมดสุภูสุคนทีว่าจะต้องได้ซื้อสินค้าในราคาที่แพงขึ้นหย่อนอยัง้งย่อนว่าเงินเฮามันอ่อนค่าเมื่อเฮาออกไปแลกองเงินตาต่างประเทศ แน่นอนมันก็ต้องได้จ่ายเพิ่มเพื่อแหลกสื่อเอาเงื่อนตาต่างประเทศไปสื่อของเครื่องของใส่เพื่อนําเขามาจาหน่ายนั่นเองสนั้นสิ่งดีสิ่งที่เฮาสามารถทีป่ปฏิบัติได้นั่นก็คือสิ่งที่เฮาสามารถซื่อผลิตภัณฑ์อยู่ในประเทศของตัวเองได้เ่น่าคนเล่าผลิตเองได้เฮาก็ต้องเลือกซื้อเพื่อหยังเพื่อเป็นการกระตุ้นในการผลิตสินนขาอยู่ภายใน,ในให้หลายขึ้นเพื่อเป็นการ ลดพอนการนําเข่าสินค้าจากต่างประเทศที่มันบ่จําเป็นสน,นั่นถึงเวลาแล้วที่คนลาาทุกคนต้องพร้อมกันนําใส่ผลิตภัณฑ์เวลตาทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝากถึงผู้ผลิตสินค้าผลิตภัณฑ์อยู่ที่ประเทศเลาาก็จงเอาจิตเอาใจใส่ในการทีผลิตให้มันเป็นสินค้าทีในมาตรฐานราคาสมเหตุสมผลบอ่อแมนจะเอาราคาแข่งขันกับราคาที่นําเขาหมายความว่าอันนั่นจะเหตุให สินค้าของเจ้ามีการสวมใส่ที่หน่วยลงถ้าเปรียบเทียบใส่สินค้านําเข้าจากต่างประเทศเพราะคนล่าส่วนใหญ่แม่นคุ้นเคยกับสินค้าที่นําเข้าจากต่างประเทศและก็ย่อมหับว่าเป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานที่ดีสนั้นเขาฝากเรื่องนี้ไว้นําผูป,ประกอบการทีประิตสินค้าอยู่ทางภายในประเทศตัวเองจากข้ออามาเบืงองตัาเงินเฟ้อยอยู่ในประเทศเล่าในเดือนกรกฎสเดียรยูทีเศร6ถือว่ามีการเพิ่มขึ้นถึง2%เซตจากเดือนมิถุนาหรือว่าเดือนหกที่ผ่านมา อิงตามบทได้งานของสุสิศิติแหง่งศาสตร์วันทีหาสิงหาทรงพันสองนีไฮห,หูวาอัตราเงืนเฟอร์รวมเดือนกรกฎปีสองพันสงเทียบปีต่อปีหรือเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมาสูงขึ้นเศร้าหาจุดหกเปอร์เซ็นต์ในเดือนมิถุนาสองพันงแมนซาสามจุดหกเปอร์เซ็นต์เนื่องจากการเพิ่มขึ้นสูงของดัชนีสินค้าแต่ละหมวดดังนี้ หมวดสเสบียงอาหารและเครื่องดื่มบอมแมนถาดเหล่าแมนเซ้าเอ็จุดหซโดยมาจากการเพิ่มสูงขึ้นของราคาข้าวสารสินประเภทต่างๆโดยเฉพาะแมนสีนมูน้ำมันผืดเป็นตน้นหมวดทักษาสุขภาพและยาและปรั๊บตขึ้นสูง37%หมวดคนมานาคมและขนส่งเพิ่มขึ้น53.2%โดยราคาน้ำมันเสือไฟ ทียังคงราค่าที่สูงประเพณวหยานผ้านาะและอะไรรถยนต์ที่ละค่าเพิ่มสูงขึน้นสินค้าอุปโภคบริโภคประเภทอาหารสร็จรูปและถาดแป้งเครื่องปรุงแต่งอาหารเครื่องดืมบ่แม,มนถาดเหล้าเหล้าและยาสูบเครื่องนุ่งและเกิบเครื่องก่อ้างและอุปกรณ์การสอมแปลงเฮือนเครื่องใส่ในเฮือนเครื่องหักษาสุขภาพและยาลดและเครื่องอะไรรด บริการโดยสารการศึกษาบรรเทิงพักพรอนและเครื่องใส่ส่วนตัวโดยเฉลี่ยสูงขึ้น6 4เแต่ประเภทสินค้าอาหารสดพลังงานเพิ่มขึ้นสูง2 4 6เปปัจจัยและสาเหตุของอัตรางเงินเฟอ้อในเดือนกรกฎปี2 0 2 2เพิ่มสูงขึ้นแมนมาจากปัจจัยดังนี้สาเหตุต,นต้นโอของการเพิ่มขึ้นของราคา แมนมาจาก 1. การอ่อนคาของเงินกีบเทียบใสเงินตาต่างประเทศที่ยังสืบต่อเน่งติงมาหอดปัจจุบันส่งผลให้ราคาสินค้าประเภทนําเขา่าถีบตูสูงขึนราคาน้ำมันเสือไฟแมนยังคงมีการเน่งติงเพิ่มสูงขึนถึงเมนวาจะเพิ่มขึนตกากลัวเดือนที่ผ่านมาแต่ก็ยังกระทบใสคาของสีเพิ่มขึนสูง้งแต่เหตุให้หมวดสินค้าอื่นๆเพิ่มขึน หย่อนต้นทื่นการผลิตสินค้าและการบริการนอกจากนั้นยังมนสาเหตุของฤดูการเึิงในเดือนกรกฎเป็นในหนฤดูฝนเหตุห้ยการผลิตเกษตรกรรมพืชพักสนองโมเพียงพ่อเป็นปัจจัยหนึ่งหายราคาหมวดสเสบียงอาหารนิง่งติ่งในเดือนนั้นการเพิ่มขึ้นราคาน้ำมันและการอ่อนค่าของเงินกีบจะเป็นปัจจัยกระทบทั้งอ้อมห้สินค้าประเภทอื่นๆ รวมทางสินค้าบราิษัทนำเขาเพิ่มสูงขึ้นโดยรวมแล้วผลกระทบทั้งอ้อมจะส่งผลในสินค้าประเภทอื่นๆเนิงติ่งในระยะยาวสองหาสามเดือนทางเดือกหนึ่งที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้ประเทศเล่ามีเงินตาต่างประเทศที่ไหลเข้ามานั่นก็คือการท่องเที่ยวซึ่งทุกคนเห็นไหนว่าในปัจจุบันนี้แมนมีประเทศเพื่พอนบ้านโดยเฉพาะแมนพ่อแม่พี่น้องทั้งประเทศไทย แหล่ากระเทศเพื่อนบ้านอื่นๆต่างชาติที่ว่าได้เขามาท่องเที่ยวอยู่ที่ประเทศลาวเขาก็เห็นได้ถึงว่าความสําคัญของการท่องเที่ยวที่เขามาท่องเที่ยวเหตุให้มีชีวิตชีว่าเหตุให้นําเงินตาต่างประเทศเข้ามาที่ประเทศลาวนั่นก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่จะเหตุให้เงินตาต่างประเทศไหลเข้ามาและก็เหตุให้มีการหมุนใส่เงินตาต่างประเทศเพื่อน <mond> ําไปสื่อสินค้าที่จําเป็นเข้ามาจาหน่ายอยู่ที่ประเทศลาวตต่มฉะนั้นก็ฝากถึง พอแม่พี่น้องผู้ที่ประกอบการทั้งด้านการบริการไม่ว่าจะเป็นทางการบริการทางด้านค้งแหมบ้านพักาอาหารบริการรดเศรประเภทบริการต่างๆก็ขอให้จงเอาจิตเอาใจครับตนแขกคนที่เขามาท่องเที่ยวให้เพิ่นมีความภูมิใจให้เพิ่นได้มีการประทับใจในการบริการให้เพิ่นมาเที่ยวแล้วอยากให้กลับมาเที่ยวอีกอยากให้ขอดบริการต่างๆจงพบคิด้อมใจกันบริการด้วยความประทับใจ มีหอยยิมไม่ติดจิตมิตภาพบอรักเอาเปรียบนักท่องเที่ยวซึ่งจะเหตุให้มีการกระแสวิาพากวิจาร์ต่างๆน่นาเกิดขึ้นและจะทรงผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของบ้านเฮาสนั่นแม้แต่คนเดียวที่ได้รับการบริการที่บดีเขาเจา้าเ่านั้นก็จะไปเราสู่ผู้อื่นฟังสำมวนม้ำก็โพสต์ลงดกโซเชียลออนไลน์ก็จะเหตุให้มีการเสื่อมเสียได้หมายความว่าปลาตัวเดียวเน่ามดของสนั่นอย่าเหตุแบบนั้นเลยขอวิ่งวอนมานำผู้ประกอบการทุกภาคส่วน ผมทั้งคนเล่าถูกผักส่วนทุกคนจงผมจิตกำใจกันฮักษาความสะอาดให้จบให้งามเพื่อเป็นใบหนาใบตาให้เก็บประเทศศาสตร์บันเมืองเพื่อให้นักท่องเที่ยวภายในเขามาจะได้พบแต่ความประทับใจนั่นเองแนะนำส่วนตัวแล้วแอดมินก็ข,ขอคขอบใจนํานักท่องเที่ยวพ่เแม่พี่น้องทั้งประเทศไทยทีว่าในขา้อมาท่องเที่ยวยู่ทีประเทศเลาานี่ในปัจจุบันนี่ทะลุลายกว่าสามแสนคนเป็นที่เหียบหอยแล้วโคกบางมาจะขามาท่องเที่ยวอยู่ทีประเทศเลาาเพิ่มขึ้น ถึงเป็นว่าในฤดูนี้เป็นฤดูฝนการท่องเที่ยวอาจจะมีการทรงผลกระทบให้ต่อการท่องเที่ยวเซนวาการไปมาอาจจะพบความยุ่งยากสนั่นกาขอให้ทั้งนักท่องเที่ยวจงมีสติระวังในการที่ไปท่องเที่ยวโดยเฉพาะเมืการปีนผู้ปีนผาถฐายามฝนถ้าฝนมันตกใส่ยังสิก็จงให้มีความระมัดระวังตืมเพราะว่ามันอาจจะเหตุให้มือกับเป็นไดทับสะสมในเมือเห้องมือแล้วก็จะเหตุให้ห้องอาจ เจอกับความบาดเจ็บก็เป็นได้ทางมาะทวงแสดงว่าฝากๆเตือนๆกันในเด้อนเราอันนี้ที่ว่าเป็นการได้งานของอาตาัตราเงินเฟ้อในเดือนกรกฎก็เห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นอีกสเซสัญญาแล้วก็ถือยูทีเ25.6%รเในเดือนกรกฎเจ้าเึงร์่นว่าไพเงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้นค่างเงินกีบเปล่าจะออนคาลงเด้่อไรก็แล้วแต่กขอให้ทุกคนจงสูๆไปพร้อมกันขอให้วิกฤตการณ์นี้มันผ่านผลไปเลยว้ ขอบใจที่ทานติดตามฮับส้มขอบใจที่ทานกด subscribe youtube ขอบใจที่ทานกดติดตาม facebook page กินหน่อย channel